สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องเล่าขานตำนานไทย สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อบอยนะครับ เป็นพ่อค้ารับซื้อบิ๊กไบค์มือสอง ที่สภาพดี หรือผ่านอะไรมาก็ช่าง ผมเป็นคนรับซื้อหมดเลยครับ โดยราคาที่สูง และก็ถูกใจสำหรับผู้ขาย ผมทำอาชีพนี้มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ เป็นคนที่ชอบบิ๊กไบค์มาก และก็ใฝ่หาในการซื้อจัดซื้อจัดหาบิ๊กไบค์เพื่อจะมาลงร้านตัวเองในการขายให้ผู้อื่น มีอยู่วันหนึ่งมีเสียงปริศนาโทรเข้ามา บอกว่า ไอ้หนู ลุงอยากขายมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันเนี้ย มันเป็นมอเตอร์ไซค์ลูกลุงเอง ลุงเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้ ไอ้หนูจะซื้อเท่าไหร่ล่ะ ผมก็เลยขอรายละเอียดลุงว่า ลุงครับ รถรุ่นนี้มันเป็นยี่ห้อรุ่นอะไรครับ ลุงก็เลยบอกว่ามันเป็นยี่ห้อปีกนก ผมก็เลยถามต่อไปอีกว่า คุณลุงพอจะรู้ซีซีมันไหมครับ ว่ามันกี่ซีซี ลุงเขาก็เลยบอกว่าประมาณหกร้อยห้าสิบซีซี เป็น ซี บี อาร์ ผมก็เลยคิดในใจว่า ลุงครับ ลุงเล่นไลน์เล่นเฟซไหม ลุงก็เลยบอกว่า ลุงก็พอเล่นได้อยู่ ถ้างั้นรบกวนลุงถ่ายรูปส่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าถูกใจ เดี๋ยวผมจะไปดูคันจริง คุณลุงก็ได้จัดแจงถ่ายรูปตามที่ผมสั่ง และส่งมาให้ผม พอผมดูรถคันนี้แล้ว ผมก็คิดว่า โอ้โห ทำไมรถคันนี้มันสวยจัง พอวันรุ่งขึ้น ผมก็ได้นัดกับลุงไปว่า วันนี้ผมจะไปดูรถให้นะครับคุณลุง คุณลุงก็เลยบอกว่า โอเค เดี๋ยวลุงส่ง location ให้นะไอ้หนู พอลุงส่ง location ให้ผม ผมก็รีบเดินทางเพื่อจะไปดูรถคันนี้ พอไปถึงหน้างาน ผมก็เห็นรถในสภาพที่สวย เหมือนกับออกรถมาจากศูนย์ ผมก็เลยถามว่า คุณลุงครับ แล้วรถคันนี้เป็นรถของใครเหรอครับ คุณลุงเขาก็เลยบอกว่า ไอ้รถคันนี้มันเป็นรถลูกชายลุงเอง อ๋อ แล้วลูกชายลุงไปไหนล่ะครับ ลุงก็เลยตอบว่า ลูกชายลุงได้เสียชีวิตไปประมาณสามเดือนที่แล้ว รถที่เกิดอุบัติเหตุก็คือคันนี้แหละ คันนี้มันเกิดอุบัติเหตุมา ลุงก็ไม่รู้ว่ามันจะขายได้สภาพเท่าไหร่ พอรถเกิดอุบัติเหตุ ประกันเขาก็นำรถคันนี้ไปซ่อม และก็นำส่งคืนลุง ลุงก็เก็บไว้รักษาเป็นอย่างดี แต่มาหลังๆนี้ ลุงก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไม เพราะว่าเก็บไว้มันก็รกบ้าน และอีกอย่างลุงก็ตังร่อยหลอลงเรื่อยๆ ลุงก็เลยจำเป็นที่จะต้องขายรถคันนี้ เพื่อให้ไปอยู่กับคนอื่น ผมได้ยินแบบนั้น ผมก็เลยเอะใจ แล้วก็ตกใจขึ้นมานิดนึงว่า โอ้โห รถเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ เราจะเอาไปขายต่อได้ไง ผมก็เลยปฏิเสธลุงว่า ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุ และมีผู้เสียชีวิตด้วยอย่างนี้ ผมขอไม่ซื้อแล้วกันนะครับลุง ดังนั้นผมเลยให้ค่าเสียเวลาลุงไปพันหนึ่ง แล้วผมก็เลยขอตัวลุงว่า งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับลุง เพราะผมไม่ไหวจริงๆ ผมกลัวเอารถคันนี้ไปแล้ว แล้วมันเกิดอุบัติเหตุซ้ำรอย แก่ชีวิตคนอื่น พอผมกำลังจะสตาร์ทรถเท่านั้นแหละครับ คุณลุงก็ได้เรียกผมอีกครั้งหนึ่งว่า ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มานี่ก่อน ช่วยลุงหน่อยได้ไหม ลุงอยากขายจริงๆ ช่วงนี้ลุงไม่มีตังค์ใช้เลย ช่วยซื้อลุงไปหน่อยเถอะ เอาไปไหนก็ได้ เพราะว่ารถคันนี้ถ้าเก็บไว้มันก็คงเก่าเหมือนเดิม ด้วยหนูช่วยเอาไปซื้อ แล้วก็ไปขายให้ใครก็ได้ ขายในราคาถูกๆ เพราะว่ารถคันนี้ถ้ามันอยู่กับลุงนานๆไป ลุงกลัวว่าลุงจะได้ตายจากมันไป และก็ไม่มีใครดูแล ดังนั้นลุงคิดว่าถ้าคนอื่นได้ไป ก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้อย่างเยอะ ดังนั้นพออ้อนไปอ้อนมาคุยกับลุงไปสักพัก และเห็นยายที่แกกำลังนั่งไอคอกๆแขกๆอยู่ ผมก็เลยนึกสงสารแกว่า อ่ะ ถ้าอย่างนั้นผมจะช่วยซื้อลุงแล้วกันนะครับ สำหรับรถคันนี้ เพราะผมนำรถคันนี้ขึ้นหลังรถผมแล้ว ระยะเวลาณตอนนั้นก็ประมาณตอนเที่ยง ผมก็ได้ขับรถออกมาอย่างหน้าปากซอย แล้วก็เจอร้านข้าว ผมก็รู้สึกหิวข้าวพอดี ผมก็เลยจอดแวะซื้อกินข้าว พอผมจอดลงไป แม่ค้าก็ทำหน้าแปลกๆ แล้วเขาก็ถามว่า ไอ้หนุ่ม เอ็งไปซื้อรถคันนี้มาได้ยังไง ผมก็เลยตอบคุณป้าไปว่า อ๋อ ลุงก็โทรไป เขาจะขายรถคันนี้ให้ผม ตอนแรกผมก็ไม่อยากซื้อหรอกครับ แต่เขาคะยั้นคะยอผมให้ซื้อ ผมก็เลยสงสารแก ผมก็เลยซื้อมานี่แหละครับ ป้าแกก็เงียบไป แกก็ไม่ได้พูดอะไร พอผมกินข้าวเสร็จ ผมก็จ่ายตังค์ แล้วผมกำลังจะเดินทางขึ้นรถ ป้าเขาก็เลยทักผมว่า ไอ้หนุ่ม เอ็งเอารถคันนี้ไป เอ็งระวังดีๆนะ ผมก็เลยเอะใจว่า ทำไมผมต้องระวัง ทั้งๆที่ผมก็ไปมาตามปกติ แต่ดังนั้น ผมก็เลยไม่ได้เอะใจ คิดว่าต้องรีบกลับร้าน เพราะว่าจะนำรถคันนี้ไปเช็คสภาพ เพื่อจะลงประกาศขาย แต่ไม่ได้ขายในนามร้านนะครับ จะขายเป็นหลังร้าน พอผมนำรถคันนี้ไปถึงร้าน ลูกน้องผมก็วิ่งออกมารับครับ ผมก็เลยบอกว่า เอ็งนำรถคันนี้ลงไปแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดข้างหลังด้วยนะ พอลูกน้องผมได้นำรถคันนี้ลงจากรถกระบะผมแล้ว ก็เข็นรถไปล้างร้าน เพื่อจะนำไปล้าง พอมันฉีดน้ำไปเข้าไปเท่านั้นแหละครับ มันก็รู้สึกว่าน้ำนั้นมันจะออกสีแดงๆไหลออกมาตามโค้ง ลูกน้องผมก็ไม่ได้เอะใจ และสักพักมันก็จะมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกลิ่นเหม็นๆออกมาด้วย ผมก็เลยสั่งว่า งั้นเอ็งก็เอาโฟม แล้วก็อะไรล้างให้มันสะอาด อย่าให้มันมีกลิ่นเลยนะ ผมก็เลยย้ำลูกน้องไว้ว่า ไอ้รถคันนี้โดมทีมันเกิดอุบัติเหตุมา ลูกชายลุงที่ผมไปซื้อมาวันนี้ เขาก็เสียชีวิตเพราะรถคันนี้นะ ผมก็เลยสั่งลูกน้องว่า คันนี้ไม่จำเป็น ไม่ต้องไปขายหน้าร้าน ให้ขายหลังร้านอย่างเดียว พอลูกน้องผมล้างรถเสร็จ ณ เวลานั้นก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้ว ผมก็ได้เตรียมตัวกลับบ้าน แล้วก็บอกลูกน้องว่า ปิดล็อกร้านให้ดี ดูแลร้านด้วยนะ อย่าให้ใครเข้า ดูกล้องวงจร เช็คกล้องวงจรให้ด้วย เพราะว่าช่วงนี้โจรชุกชุมมาก มันอาจจะเข้ามางัดร้าน เอ็งก็ระวังด้วย พอผมกลับถึงบ้าน ผมก็อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็นอน พอรุ่งเช้ามา ผมก็มาทำงานตามปกติ แต่ก็ได้ยินเสียงจากลูกน้องผมมาฟ้องผมว่า ลูกพี่ครับ เมื่อคืนผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ มาจากหลังร้าน มาจากตรงไอ้รถคันนี้แหละครับ มันเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ดังแรงขึ้นแรงขึ้น จนผมไม่ได้นอนเลยครับลูกพี่ ผมก็คิดว่าโจรจะเข้าร้าน เพราะผมพยายามโทรหาลูกพี่ ผมก็โทรไม่ติดเลยครับ ผมเช็คกล้องวงจรปิด ผมก็ไม่เจออะไร ก็เห็นรถคันนี้จอดเหมือนปกตินะครับ ผมก็กลัว ผมก็ไม่กล้าเดินเข้าไปดู ผมก็เลยบอกลูกน้องว่า มึงคิดมากไปหรือเปล่า อาจจะเป็นเสียงหมูเสียงแมวก็ได้ ลูกน้องผม ซึ่งนั้นเขาก็เงียบ ผมก็เลยสั่งลูกน้องผมว่าไปเอากล้องมาแล้วก็จูงรถคันนี้มา เราจะถ่ายรูปโพสต์ขายกัน พอโพสต์ไปได้สักพัก รู้สึกว่ามีแต่คนสนใจรถคันนี้เป็นจำนวนมาก แต่มีชายคนหนึ่ง ที่เขาได้มายังหน้าร้านเลย เพื่อจะมาซื้อสดคันนี้ ตอนแรกผมก็ยังสองจิตสองใจว่าผมจะขายให้ดีไหม เพราะว่ารถคันนี้มันเคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน และแล้วลูกค้าคนนี้เขาก็เลยบอกว่าผมไม่สนอะไรทั้งนั้น ผมแค่อยากได้รถคันนี้ พี่ขายให้ผมได้ไหม ถึงมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่กลัว เพราะว่าผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันถูกชะตากับผมมาก ดังนั้น ผมก็เลยคิดว่า เฮ้อ จะขายให้ดีไหม พอเด็กชายคนนั้นเขาขยันขยอผม ผมก็เลยจำใจว่า อ่ะ ถ้าหนูอยากได้ พี่ก็จะขายให้ แต่มีข้อแม้นะ น้องนำรถคันนี้กลับไปแล้ว น้องต้องไปทำพิธีเจิมรถก่อนนะครับ หรือให้หลวงตาหรือหลวงพ่อ ไล่น้ำมนต์เป่าน้ำมนต์ให้ก่อน ก่อนนำมาขับ เข้าใจไหม น้องก็เลยบอกว่า โอเคครับพี่ ดังนั้นก็เลยซื้อขายรถคันนี้ให้น้องไป น้องชื่อว่าน้องบอสนะครับ พอเซ็นสัญญาเสร็จสรรพ น้องบอสก็รับรถกลับบ้าน และเดินทางกลับบ้าน ดังนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าน้องบอสก็ได้ตกปากรับคำแล้วว่าจะนำรถคันนี้ไปเจิม หรือว่าไปให้หลวงพ่อได้รดน้ำมนต์ให้ ระยะผ่านไปก็ประมาณสามวันนี่แหละครับ ผมก็ได้ยินข่าวแว่วมาว่าไอ้เด็กบอสหรือไอ้บอสที่มันซื้อรถกับผมไป มันได้เกิดอุบัติเหตุ เสียชีวิตอย่างกระทันหัน เนื่องจากขับรถด้วยความเร็วสูง เลี้ยวไม่ทัน วิ่งชนแท่งบารีเออร์ จนเสียชีวิต พอสอบถามเหตุการณ์จริงๆ ชาวบ้านแถวนั้น เขาก็เลยบอกว่า เห็นไอ้บอส ไอ้เด็กผู้ชายคนนี้ มันขับรถมากับใครไม่รู้ ผู้อีกผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งซ้อนมันมา ตัวสูงๆหน่อย มันมาด้วยความเร็วสูง พอชนกับแท่งบารีเออร์แล้ว ชาวบ้านก็พารีบกันวิ่งไปดู ผลปรากฏว่า ณที่เกิดเหตุนั้น ก็เหลือแต่ไอ้บอส และอีกผู้ชายคนหนึ่งที่ซ้อนมันมา ไม่รู้ว่าเป็นใคร เมื่อผมได้ทราบข่าวปุ๊บ ผมก็เสียใจเป็นอย่างมาก ผมก็คิดในใจว่า ผมไม่น่าขายรถให้น้องไปเลย พอผมได้ไปสอบถามพ่อกับแม่เขา เขาก็เลยบอกว่า จากที่ไอ้บอสมันได้รถคันนี้มา มันก็ไม่ได้เอาไปเจิม หรือให้พระอาจารย์รดน้ำมนต์ให้เลย มันเอามา มันก็มาขี่แว้นๆแถวบ้าน จนเกิดอุบัติเหตุนี่แหละ ผมก็เสียใจอย่างมาก ผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมจะเลือกรถ นำรถมาขาย ผมจะไม่ซื้อต่อรถที่เกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว ผมคิดว่าการประสบอุบัติเหตุครั้งนี้ ไว้เป็นสิ่งเตือนใจของผม ว่าผมจะไม่ซื้อรถอุบัติเหตุมาขายให้ใครอีกแล้ว สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ